สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์แล้วครับวันจันทร์ที่23เนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็สิมีแนวทางครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับเป็น ของลาวเนาะครับเนาะครับ จากเซียนนอนนาล่ะครับ ครับสำหรับตัวเลขเซียนนอนนางวดที่แล้วก็บ่ได้มาขอนำเพิ่นล่ะครับ ครับเพราะว่ายากเนาะครับเนาะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์ก็ บ่ค่อยอยากดีปานใดครับ ครับมาทงมาทาก็เน็ตก็บ่ค่อยแข็งแรงครับ ครับตอนนี้ก็ได้มาขอนำเพิ่นแล้วล่ะครับสำหรับตัวเลขเพิ่นก็ว่าเอาไว้หม้องเก่าล่ะครับ ครับ ครับเพิ่นก็จะยากตรงยากตอนเพิ่นอยู่เนาะครับเนาะครับ ครับก็สิได้เอาตัวเลขให้ FC เบิ่งนะครับ ก็สิได้เขียนลงครับ ครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะบาดนี้ครับ ครับก็ได้มาแล้วล่ะครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะเป็นของลาวพัฒนาครับ ก็ประจำ วันจันทร์แหละครับวันจันทร์ที่23เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่23กันยาครับ เป็นของลาวพัฒนาเลยครับเด้อครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ มื้อนี้ก็ฝนตกครับ ลาวพัฒนา23เนาะครับเนาะครับ23กยครับ ครับสำหรับตัวเลข ก็มีบน ไปทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อครับสำหรับเลขลาวของเพิ่นก็ได้ครับ กลับเอาครับไปกลับ ครับสำหรับเลขรูดครับ ครับรูด งวดนี้เพิ่นให้ไปที่1กับ7ครับ1กับ7 1กับ7นะครับเด้อครับรูดเลยครับ สำหรับเลข4ตัวของเพิ่นครับเอาไปจับคู่เอาเด้อครับเด้อครับ จับคู่เอาเลข4ตัว เพิ่นก็ให้มากกะ1งามอยู่ครับตัวเลขครับ1 4 1 4 5 1บางเทียมันสิออก11ก็ได้ครับ แล้วเทียมันออก11เนาะครับเนาะครับ11 14 15ก็ว่าไปครับ ครับสำหรับเลขจับคู่ เลขจับคู่มี6คู่ครับ มี6คู่ด้วยกันครับสำหรับเลขจับคู่ เลขจับคู่งวดวันจันทร์นี่ จับคู่ไปที่11แหละครับเพิ่นให้11อยู่11 11 14ครับ14 14แล้วก็15ครับ15กลับเอาเด้อครับเด้อครับสำหรับหลักหนึ่งของเพิ่นครับ หลักหนึ่ง เป็น11 14 15 11 14 15สำหรับ7ครับ สำหรับเด็ก7 7กับ71เหรอครับ71 71 74 74 75ครับตัวสุดท้าย75ครับ มี6ตัว มี6คู่ครับมี6คู่ ครับสำหรับเลข4ตัวของเพิ่นกา พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับสำหรับเลข4ตัว ครับ เอา3ตัวที่นี่ครับ3ตัวเพิ่นจับมาให้3หาง มี3หางเด้อครับเด้อครับ3ตัว3ตัวเพิ่นไปที่1 4 1 1 4 1เหรอครับ1 4 1 1 4 1 1 5 1 5 7 1 5 7 1 5 7แล้วก็2 3 6 2 3 6ครับ ครับนี่เป็นเลขลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับสำหรับผู้มักล่ะครับผู้คัดกับพานเด้อครับเด้อครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับ ลาวพัฒนาครับเป็นชุดของเซียนนอนนาล่ะครับ เซียนนอนนาครับ เซียนนอนนา ครับงวดที่แล้วก็บ่ได้มาเอาน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะบ่ได้มาขอตัวเลขน้ำเพิ่นครับ ปกติก็เพิ่นก็สิเอามาให้แต่ว่าก็ เพิ่นว่าบ่ได้ลง บอกเพิ่นอยู่ครับว่าบ่ได้ลงงวดนี้ครับ งวดที่แล้วล่ะครับงวดที่แล้วบ่ได้ลงเนาะครับเนาะเอางวดนี้ก็มาแก้มือใหม่ครับ ไปกันต่อเนาะครับเนาะครับสำหรับลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ทั้งพี่น้อง FC ทั้งลาวครับ บ่ว่าลาวว่าไทยเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับชุดนี้กลุ่มเด่นไปที่1นะครับเด้อครับ กลุ่มเด่นไปที่1ครับ ก็เลข 71 แหละครับ ของเพิ่น เพิ่น 71 ครับ ก็ 11 รองครับ 11 รอง บ่แน่มันอาจสิออกตัวรองครับ เพราะว่าเลขของเพิ่นมางามครับ ตัวนี้ครับ อันนี้เป็นความคิดของแอดดอกครับ ความคิดของผมแหละครับ ว่าสิมันจะอาจจะมา 1 เนาะครับเนาะ เอาอันพิจารณาเอาครับ FC ผู้ใดมักแบบใดครับ ครับ ก็อยากมีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อครับ กูคิกฝนตกครับ ฝนตก คิดว่าสิตกเบิดมื้อแหละครับมื้อนี้ ครับ สำหรับเลขสามตัวครับ เพิ่นมักตัวนี้ครับ เพิ่นว่า ครับ แล้วแต่ FC สิมักตัวใดล่ะครับ เพิ่นว่านะครับ แต่ว่าส่วนตัวของเพิ่น เพิ่นมักตัวนี้ครับ สำหรับส่วนตัวของเพิ่นนะครับเด้อครับ ครับ ลาวพัฒนาประจำวันที่ 23 กันยาครับ 67 แหละครับ ทางเซียนนอนนาเพิ่นรูดไปที่ 1 กับ 7 แหละครับ เลขจับคู่เลขวินเพิ่นก็ 1451 อันนี้เป็นเลขเอาไปจับคู่นะครับเด้อครับ หรือสิเล่นสี่ตัวก็ได้ครับ บ่เป็นหยังครับ เพิ่นจับคู่มาให้ก็ 11 14 15 71 74 75 ครับ หกคู่ครับ มีนำกันหกคู่ครับ เพิ่นกลมเด่นก็ 71 แหละครับ เอาไปกลมเด่นเนาะครับเนาะครับ ก็สำหรับเพิ่นจับสามตัวมาก็มีอยู่สามหางครับ มี 141 157 236 ครับ 236 ตัวนี้ก็งามอยู่ครับ 236 เนาะครับเนาะ เอาครับ นี่เป็นลาวพัฒนาของเซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับ ฝากให้ FC พิจารณาเบิ่งครับ สำหรับผู้มักครับ เป็นเลขรายวันครับ พอเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ทางช่องก็เสนอเพื่อความบันเทิงสนุกสนานไปจังซั่นล่ะครับ เพื่อความสนุกสนานเด้อครับเด้อครับ เป็นเพื่อความเพลิดเพลินครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ทางช่องก็ขอลาพี่ลาน้องเนาะครับเนาะครับ เฮงๆ ปังๆ 2 ทุ่ม 30 เนาะครับเนาะ 2 ทุ่มครึ่งครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ